ต่ออีกนิดนึงเพื่อน นะคะ ให้เขาเกรียมกว่านี้อีกนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel นะ เพื่อนๆที่มีกล้วยงอมๆแบบนี้อย่าทิ้งนะคะ วันนี้เราจะทำบ้าบิ่น กล้วย วัตถุดิบหลักนะคะ ก็คือมีกล้วย มีแป้งข้าวเหนียว มีมะพร้าวอ่อนค่ะนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปึกหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ กะทิ นะ แล้วก็เกลือเล็กน้อย เราจะหวานตามชอบนะคะ น้ำตาลเราจะใส่ไม่เยอะเพราะว่ากล้วยเขาหวานนะคะ อันดับแรกเรามาผสมก่อนนะเพื่อนนะ แป้งค่ะ แป้งเราใช้แค่50 กรัมนะคะ แต่ใช้นี่เยอะเลยนะคะมะพร้าวอ่อน เราแช่แข็งไว้นะคะ ใช้มือขยำเลยนะเพื่อน นะคะ เราจะขยำ มะพร้าวอ่อนกับแป้งให้เข้ากันดีก่อน นะคะ กล้วยเดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะคะ เกลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อนอย่าใส่เยอะนะคะ เกลือเล็กน้อย เราจะไม่ให้เขาหวานโดดเท่านั้น น้ำตาลหวานตามชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลก่อนประมาณ2ช้อนนะคะ เพื่อน เพราะว่ามันมีกล้วยอยู่แล้ว กล้วยเขาหวานค่ะ เรานวดให้เข้ากันดีก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเติมน้ำกะทิก่อนเนี่ย อาจจะ มีปัญหาคือเหลวเกิน เราจะกล้วยลงไปลูกนึงก่อนนะเพื่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอากล้วยแต่งหน้าอีก นะคะเอากล้วยขยำไปลูกนึง พอได้อย่างนี้แล้วนะเพื่อนนะ อาจจะแข็งไปนิดนึงเราก็ เพื่อนเติมหัวกะทินะคะ เพื่อนต้องค่อยๆเติม นะคะ พอได้แบบนี้เข้ากันดีแล้วนะเพื่อนนะ เราก็จะไปจี่ค่ะ จี่ใส่กระทะเลย หรือบางคนมีที่ปิ้งนะคะ ของ บ้าบิ่น ใช้นั่นได้เลย แต่อันนี้เราจะจี่เป็นแผ่นใหญ่ๆเลยค่ะ เพื่อนคะเราจะใช้ฝาอบ นะคะ แทนการปิ้งค่ะ ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ เอาเนื้อขนมใส่เลยค่ะเพื่อน เราเน้นกล้วยนะเพื่อนนะ กล้วยมะพร้าว นะคะ เดี๋ยวเราไปอบมาดูกันนะเพื่อนนะ ต่ออีกนิดนึงเพื่อน นะคะ ให้เขาเกรียมกว่านี้อีกนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ว้าวเพื่อน น่าทานมากเลยค่ะ นะคะ สีสวยค่ะเพื่อน เดี๋ยวจะมาชิมกันค่ะ ว่ารสชาติจะโอเคไหม ย่างออกมาแบบนี้รอสักพักนึงนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวนะคะ แล้วค่อยกลับทานได้เลยนะคะเพื่อน นะคะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่ บ้าบิ่นกล้วยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากหอมค่ะเพื่อนหอมมากๆค่ะ นะคะ เพื่อนๆมีวัตถุดิบกล้วยที่เหลือๆอย่าทิ้งนะคะ ลองมาทำเป็นบ้าบิ่นกล้วยดูสูตร ไม่ต้องมีอะไรเลยค่ะเพื่อนใช้วิธีการชิมค่ะ นะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะใช้ชิมเอา เพราะว่าในกล้วยเขาหวานแล้วนะคะ เราไม่ต้องการหวานมาก เมื่อชมคลิปนี้แล้ว ลองทำทาน และถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับเมนูใหม่ๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ